ไข้อีกแล้วไข้สามมื้อได้นี่ เจ็บขาได้นี่ เพิ่นเป็นมื้อใด
เป็นมื้อนี้ล่ะค่ะ
อืม ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนงัวไข้เป็นไข้สามมื้อไข้ลงขา ไข้เจ็บขาปีกายเป็นอยู่บ่
บ่ค่ะ
เกี่ยวเกี่ยวเสาก่อน เกี่ยว มีน้ำมูกแล้วบ่
มีอยู่ครับมันบ่
อืม
เขียวเอียงมันบ่
เพิ่นไข้ ไข้ลงขาครับ ไข้ขาตึงขาแข็งเจ็บขา ไข้สามมื้อ ภาษาวิชาการก็ดี โรค โรคไข้สามวันนั่น
งัดหัวมันอ่อนมาปองนะกัน
เชื้อไวรัส อืมมีน้ำมูกแล้วนี่ หน่อย ไข้ ครับ แล้วก่อไฟให้เพิ่นแบบนี้แหละ วิธีทางธรรมชาติให้เพิ่นนำ ไล่ไล่แมลงดูดเลือดนำ สาเหตุเกิดจากแมลงดูดเลือดเด้อเป็นพาหะนำโรคเด้อ ครับ ทุกตัวมีโอกาสเป็น เพราะว่า สัตว์พาหะในธรรมชาติมันก็มี จักไปกินตัวใดตัวใดรับเชื้อตัวใดอ่อนแอก็เป็นครับ นี่แหละ ฉะนั้นก็ช่วงนี้ก็ อากาศมันเปลี่ยนฝนมาก็ มีโอกาสเป็นโลดครับแต่ว่าปีนี้จะจะรู้สึกว่า เป็นไข้สามมื้อนี่หลายคักอยู่ ก็น่าจะเกี่ยวกับอากาศร้อนนะมันฝน ลง แต่การสังเกตแมลงดูดเลือดในธรรมชาตินี่หลายคักกว่าปีปีที่แล้ว
อืม
สังเกตเบิ่งอยู่ในป่านี่ งัวบ่งัวบ่อยากเข้าป่าเด้มันเข้าไปเหลือบบักเหลือบน่ะกินมันน่ะ
แต่ว่า
แม่น
เห็นบ่มีบ่บ่มีบ่นี่เบิ่งเด้อ บักเหลือบตัวดำๆน่ะ
แล้วอันยา ไล่แมงไล่เหลือบอันแมงวันหมู่หมู่นี่ บ่มีบ่
กะเฮาไปหาเบิ่งอยู่ในร้านก็น่าจะมีอยู่มั้ง เพิ่นก็มีขายอยู่มั้ง
ร้านคือ
นี่แมลงดูดเลือดแมงวันยุงซุมนี่แหละครับแต่เข้าป่าเข้าในป่ามันจะเป็นเหลือบ เหลือบตัวดำๆน่ะมันมีอยู่แต่ว่าเหลือบนี่มันจะมีเห็น เห็นลักษณะหนึ่งเห็นบักปีกลายก็มีปีกลายกับตัวใหญ่ๆก็มีเหลือบนะ
คือแมงวันใหญ่ แม่คือแมงวันใหญ่
แม่นมีมีมีหลายหลายชนิดอยู่
นั่นล่ะ นั่นล่ะครับซุมนั่นแหละมันอยากกัดให้เป็น lumpy skin ตะกี้
กะ แม่นเป็นพาหะนำโรคพาหะนำโรคอันนั้นเป็นไวรัส
มันตัวใหญ่ๆเออ
lumpy skin ตัวนี้ไวรัส ไข้สามมื้อตัวนี้ เจ็บขาเป็นเชื้อไวรัสคือกันครับกับพาหะซุมนั่นแหละแมลงดูดเลือดนั่นแหละเป็นพาหะ สัตว์ทุกตัวมีโอกาสเป็นครับแต่ดีอันหนึ่งมันบ่แม่นโรคติดต่อบ่แม่นโรคระบาดติดต่อสัตว์สู่สัตว์บ่บ่นั่นแค่โตเชื่อมก็คือ แมลงดูดเลือด ตัวใดมีเชื้อดูดมีเชื้อก็ไปใส่ตัวอื่นก็ มีโอกาสเป็นนะครับตัวใดอ่อนแอก็เป็น ฮะเด้อถ้าเป็นแล้วก็ดูแลเฮาก็วิธีเฮาดูแลก็ก่อไฟให้เพิ่นน่ะวิธีทางธรรมชาตินี่แหละก่อให้เพิ่นว่าช่วงอากาศมันเปลี่ยนช่วงเย็นๆมันบางตัวก็จะไอคอกๆเพิ่นปอดเพิ่นบ่บวม
อืม
งัวกับอาการร่วมคือย้านมีท้องอืดนำเฮาก็สังเกตเบิ่งสัตว์บางตัวจะมีอาการอืดมานำครับอืดก็ตายญ้อนอืดนั่นแหละบางตัวเจ็บขาบ่ลุกเลยแล้วก็ท้องอืดอืดขึ้นอืดขึ้นก็ดันกระบังลมก็หายใจบ่ออกก็ก็สิบ่เหลือแหละ <laughs> วิธีแก้เราก็กรอกน้ำมันพืชถ้าเบิ่งสังเกตว่างัวเรามันท้องอืดเราก็ใช้วิธีระบายแก๊สช่วยเพิ่นนำเด้อเราสามารถที่จะดูแลได้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเราโอเคเข้าใจเนาะอันนี้โรคคือโรคไข้สามมื้อเด้อไข้ขาเชื้อไวรัส
โอ้คันว่าอันท้องอืดนี่อันเอาน้ำมันพืชกรอก
อืม นี่ ก็กรอกวิธีก็ไล่ไล่แก๊สให้เพิ่นนำบางโตก็
เอาหลายอยู่บ่ครับน้ำมันพืช
ก็เบิ่งสังเกตอาการของสัตว์เรานั่นแหละครับ
เป็น
ถ้าเพิ่นบ่อืดก็บ่เป็นหยังหรอกคือแต่นี่ย้านเพิ่นท้องอืดมีลวกมีอืดนำนะครับ
คันอืดคันเอาให้มันกินนี่เกี่ยวกินปริมาณเท่าใด
กระเพาะ กระเพาะเพิ่นบ่ค่อยเคลื่อน เพราะว่ากระเพาะเพิ่นบ่ค่อยเคลื่อนก็เกิดอาการแก๊สเกิดโบดขึ้นเป็นสัตว์กระเพาะรวมอยู่แล้วกระเพาะหมักอยู่แล้วเนาะโอเคครับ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 
เออกะบ่ถูก
ค่ะ